ครับสำหรับหลายคนที่กำลังสนใจ Xiaomi Pad เจ็ด นะครับ แล้วก็อยากจะนำมาเป็นจอเสริมนะครับสำหรับ Windows นะครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เราใช้ Windows Mini พี ซี นะครับ ก็ปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้นี่ครับ Windows นะครับ Xiaomi Pad เจ็ด นะครับ เราไปตั้งค่านะครับ ที่ศูนย์ควบคุมนะครับ เลือกเมนูการสตอหน้าจอตัวนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นการแจ้งเตือนนะครับว่าถ้า Windows นะครับ ให้เรากดปุ่ม Windows บวกตัว K บนแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเรากดให้ดูนะครับ นะครับระบบรอการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวเรากดปุ่ม Windows ตัว K นะครับ ก็จะขึ้นเชื่อมต่อตัวนี้นะครับ ให้เราเปิด Wi-Fi ตัวคอมพิวเตอร์ พี ซี Windows ของเรานะครับ รอสักครู่นะครับ เรากำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ครับตอนนี้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ ก็รอให้ขึ้นจอแสดงผลนะครับ ตอนนี้เรากด Windows ตัว K เรียบร้อยนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ Xiaomi Pad เจ็ด นะครับ แต่เลือกได้เลยนะครับ จากนั้นก็เรากดยอมรับในส่วนของ Xiaomi Pad เจ็ด นะครับ กำลังเชื่อมต่อนะครับ นี่ครับ ขึ้นกำลังเชื่อมต่อนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ นี่ครับ Xiaomi Pad เจ็ด ขึ้นว่ากำลังเชื่อมต่อนะครับ ครับตอนนี้เชื่อมต่อได้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าหน้าจอ Xiaomi Pad เจ็ด ก็มีแถบเมนูของ Windows เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวเมาส์ cursor นะครับ เดี๋ยวเราขยับให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวเสียง output เราสามารถเลือก output ได้นะครับ มาแสดงที่ Xiaomi Pad เจ็ด ได้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับตอนนี้เราอยู่จอหลักเดี๋ยวเราจะลากตัว เบราว์เซอร์ YouTube ตัวนี้มาวางใน Xiaomi Pad เจ็ด ที่เป็นหน้าจอแยกนะครับ นี่ครับ มาอยู่หน้าจอแยกใน Xiaomi Pad เจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้กันดูนะครับ Xiaomi Pad เจ็ด สามารถเป็นจอแยกให้กับ Windows ได้นะครับ ใครสนใจ Xiaomi Pad เจ็ด นะครับ ก็ดูในตะกร้าที่ขึ้นอยู่ในวิดีโอได้นะครับ เป็นการสนับสนุนช่องเรานะครับหรือว่าเพื่อนจะกดเข้าไปที่ตัวสินค้าแล้วก็ซื้อสินค้าอื่นใน Shopee ผ่าน YouTube ในช่องของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ